สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับ หนุ่มยุ่นลงทุนมาก ลงไปซ่อนตัวใต้ท่อระบายน้ำแอบถ่ายคลิปใต้กระโปรงผู้หญิงที่เดินผ่านนะครับ เว็บไซต์ malaysiandigest dot com นะครับของมาเลเซีย รายงานอ้าง เอ เอฟ พี ว่าที่เมืองโคเบะจังหวัดเฮียวโงะ ทางตะวันออกกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่ตำรวจจับนายยาสุโอมิฮิไร อายุ ยี่สิบแปด ปี หลังลงไปซ่อนตัวอยู่ในท่อระบายน้ำ ความกว้าง ยี่สิบแปด เซนติเมตร และมีตะแกรงเหล็กปิด เพื่อถ่ายภาพใต้กระโปรงสตรีที่เดินผ่านไปมาบนท้องถนนนานเกือบ ห้า ชั่วโมงนะครับ โฆษกตำรวจเมืองโคเบะบอกกับ เอ เอฟ พี ว่าผู้คนผิดสังเกต เส้นผมของคนร้ายที่โผล่ออกมาตามตะแกรงเหล็กของท่อระบายน้ำ ซึ่งนำไปสู่การจับ นายยาสุโอมิในที่สุดนะครับ สื่อหลายสำนักของญี่ปุ่นรายงานว่าก่อนหน้านั้นในเดือนเมษายน สองพันสิบสาม นายยาสุโอ มิ เคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตักเตือนถึงการกระทำในลักษณะเดียวกันนะครับ และถูกจับในเดือนมิถุนายนของปีเดียวกันนะครับ หลังก่อเหตุซ้ำอีก นายยาสุโอนิให้การรับสารภาพตอนหนึ่งว่า ถ้าผมสามารถเกิดได้อีกครั้ง ผมก็จะเกิดเป็นพื้นถนน และในโทรศัพท์มือถือของเขาก็มีภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวที่บันทึกจากใต้ท่อระบายน้ำจำนวนมากนะครับ